วันนี้ต้องบอกเลยว่าแรงจริง และไม่พูดไม่ได้ เพราะโตโยต้ากำลังเขย่าตลาดรถครอบครัวอย่างหนัก ด้วยการเปิดตัวรถที่หลายคนเรียกติดปากกันว่า Mini Alphard รุ่นใหม่ ปี สองพันยี่สิบหก รถคันนี้กำลังถูกพูดถึงมากที่สุด ในตอนนี้เพราะมันให้ภาพลักษณ์ความหรู feeling ใกล้เคียง Alphard คันใหญ่ แต่ราคากลับอยู่แค่ประมาณ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้าสิบห้า ล้านบาทเท่านั้น และคำถามใหญ่ที่เริ่มดังขึ้น เรื่อยๆ ก็คือถ้าราคาแค่นี้ Alphard คันใหญ่ ยังจำเป็นอยู่ไหม นี่คือคำถามที่ทำให้ตลาดเริ่มสั่น เพราะ Mini Alphard คันนี้ไม่ได้มาเล่นๆ หลายคนอาจคิดว่ามันเป็นแค่รถเล ก็ที่เอาชื่อ Alphard มาติดเพื่อการตลาดแต่ความจริงคือไม่ใช่เลย เพราะโตโยต้าออกแบบรถคันนี้ตั้งแต่แรก ให้ดูแพงดูหรู และดูเป็นรถผู้บริหารตั้งแต่เห็นครั้งแรกดีไซน์ภายนอกชัดเจนมากด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเรียวยาวดีไซน์คล้าย Alphard รุ่นใหญ่ กระจังหน้าขนาดใหญ่ตกแต่ง ด้วยโครเมียมแบบจัดเต็มให้ความรู้สึกหรูหราแบบรถระดับบนมองไกลๆหลายคนแทบแยกไม่ออกว่า นี่คือ Alphard หรือ Mini Alphard ภาพลักษณ์โดยรวมดูภูมิฐานดูเป็นรถผู้บริหารแต่จุดเด่นคือขนาดตัวรถ ที่กระชับกว่าขับในเมืองง่าย ไม่เทอะทะไม่สร้างความกังวลเวลาขับเข้าซอย แคบหรือหาที่จอดรถในห้างหรือคอนโดเส้นสายตัวรถเรียบร้อยประตูสไลด์ไฟฟ้าใช้งานสะดวกมากเหมาะทั้งเด็กผู้ใหญ่ และผู้สูงอายุล้ออัลลอยดีไซน์หรูช่วยเสริมภาพลักษณ์พรีเมียมเกินราคาตัวรถอย่างชัดเจน ด้านท้ายออกแบบ ให้ดูสุภาพภูมิฐานไฟท้ายแนวยาวสไตล์รถหรูระดับบนเป็นรถที่มองมุมไหนก็ไม่ให้ความรู้สึกว่าเป็นรถราคาล้านกลางๆเลยแม้แต่นิดเดียวแต่จุด ที่ทำให้หลายคนต้องอึ้งจริงๆ คือภายในห้องโดยสารโตโยต้าจัดมาแบบไม่กักโทนสีภายในดูหรูเบาะนั่งนุ่ม นั่งสบายพื้นที่โดยสารกว้างกว่าที่คิดมาก โดยเฉพาะเบาะแถวที่ สอง ที่เป็นแบบ ซี เอ เทนสีให้ feel รถผู้บริหารอย่างแท้จริง มีที่วางแขนพื้นที่วางขาเหลือเฟือ นั่งทางไกลไม่เมื่อยเหมาะ ทั้งการใช้งานครอบครัว และการรับรองแขกแบบดูดีแดชบอร์ดด้านหน้ามาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มาตรวัดดิจิทัล ครบระบบปรับอากาศแยกซ้ายขวา และมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังครบทุกตำแหน่งทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริงไม่ใช่ แค่สวยแต่ใช้สะดวกในชีวิตประจำวันด้านความปลอดภัย ให้ Toyota Safety Sense มาแบบจัดเต็ม ทั้งระบบเตือนการชนระบบเบรก อัตโนมัติระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเตือนมุมอับสายตาและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติทำให้ Mini Alphard เป็นรถครอบครัวที่ขับง่ายขับสบาย และอุ่นใจทุกการเดินทางขุมพลังคาดว่าจะมาในรูปแบบเครื่องยนต์ไฮบริดเน้นความประหยัดเป็นหลักขับในเมืองก็ประหยัดทางไกลก็เงียบนุ่ม และประหยัดกว่า Alphard คันใหญ่แน่นอน รวมถึงค่าใช้จ่ายระยะยาวที่ต่ำกว่าอย่างเห็นได้ชัด และนี่แหละคือเหตุผลที่หลายคนเริ่มคิดหนักเพราะ ถ้ารถคันนี้ให้ความหรูความสบายและฟีเจอร์เกือบเท่า Alphard แต่ราคาห่างกันเกือบครึ่ง Alphard ตัวใหญ่ ยังจำเป็นอยู่ไหมสำหรับครอบครัวที่ใช้งานจริงไม่ต้องการรถขนาดไห ย่อมาก Toyota Mini Alphard สองพันยี่สิบหก อาจเป็นคำตอบที่ลงตัวกว่าด้วยราคา หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้าสิบห้า ล้านบาทกับสิ่งที่ได้ทั้งภาพลักษณ์ฟังก์ชัน ความสบาย และความง่าย ในการใช้งานประจำวัน ไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดรถ ไม่ต้องกลัวถนนแคบ และยังได้ฟีลรถผู้บริหารเต็มขั้นนี้ จึงเป็นเหตุผลที่หลายสำนักมองว่า Toyota Mini Alphard สองพันยี่สิบหก อาจกลายเป็นมินิแวนที่ขายดีที่สุดของ โตโยต้าในอนาคต เพราะมันตอบโจทย์ทั้งความหรูความคุ้มค่าและการใช้งานจริงในระยะยาวอย่างแท้จริง